สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง AutoBang Review YouTube Channel ช่องที่นำเสนอรีวิวรถยนต์สุดล้ำสมัย รถหรูรถสปอร์ตและรถอเนกประสงค์ที่คุณต้องหลงรัก ในวิดีโอวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกับรถกระบะอเนกประสงค์รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังจะเปลี่ยนเกมการขับขี่ไปตลอดกาล ลองนึกภาพดูสิครับรถกระบะที่ไม่ใช่แค่พาหะธรรมดา แต่เป็นยานพาหนะแห่งอนาคตที่มีพลังงานไฟฟ้าสุดแกร่งดีไซน์ล้ำสมัยดังมาจากภาพยนตร์ไซไฟ และระบบขับเคลื่อน หก ล้อที่พร้อมพิชิตทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบลื่นในเมืองใหญ่ ทางดินขรุขระในป่าเขาหรือแม้แต่ทะเลทรายร้อนระอุรถคันนี้คือ สองพันยี่สิบหก BYD Ultra Uzat ยี่สิบห้า รถกระบะ สามคูณสาม สุดโหดจากค่าย BYD ที่จะทำให้คุณตะลึงไปกับความสามารถที่เหนือชั้น แต่ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนนะครับว่าวิดีโอนี้เป็นเนื้อหาสมมุติ ไม่ใช่ของจริงไม่ใช่ประกาศอย่างเป็นทางการจาก BYD แต่เป็นไอเดียของผมเองล้วนๆที่สร้างขึ้นจากจินตนาการและแนวคิดเกี่ยวกับรถยนต์แห่งอนาคต ถ้าคุณพร้อมแล้วไปเริ่มรีวิวกันเลยครับ ก่อนอื่นเรามาพูดถึงที่มาของเจ้า BYD Ultra Uzat ยี่สิบห้า กันก่อน BYD หรือ Build Your Dream เป็นแบรนด์รถยนต์จากจีนที่เรารู้จักกันดีในฐานะผู้นำด้านรถยนต์ไฟฟ้า ด้วยเทคโนโลยีแบตเตอรี่ Blade Battery ที่ปลอดภัยและทนทานพวกเขามีรถยนต์ขายดีอย่าง Atto สาม Seal และ Dolphin ที่ครองตลาดทั่วโลกแต่ในไอเดียของผมครั้งนี้ BYD มาท้าทายตลาดรถกระบะอเนกประสงค์ด้วยโมเดล Ultra Uzat ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นคอนเซปต์สมมุติสำหรับปี สองพันยี่สิบหก ที่ผสมผสานระหว่างความหรูหราความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีล้ำสมัยชื่อ UZAT ย่อมาจาก Ultra Zone Adventure Truck ซึ่งบ่งบอกถึงการผจญภัยในโซนสุดขีด ส่วน เอ ยี่สิบห้า หมายถึงรุ่นเริ่มต้นในซีรีส์ A ที่มีขนาดกระทัดรัดแต่พลังเต็มเปี่ยม รถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ต้องการรถที่ทั้งใช้งานในชีวิตประจำวันและออกทริปผจญภัย โดยเฉพาะในเอเชียและตลาดเกิดใหม่ที่ BYD กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วราคาคาดการเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Tesla Cybertruck หรือ Ford เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Lightning แต่จำไว้นะครับนี่เป็นแค่ไอเดียสมมุติของผมไม่มีประกาศจริงจาก BYD มาดูภายนอกกันก่อนเลยครับดีไซน์ของ BYD Ultra Uzat ยี่สิบห้า นั้นเรียกได้ว่าล้ำสมัยสุดๆ ตัวถังเป็นสีน้ำเงินเมทัลลิกที่สะท้อนแสงแดดได้อย่างสวยงาม ผสมผสานกับเส้นสายคมกริบแบบ Dragon Face ที่เป็นเอกลักษณ์ของ BYD แต่ถูกอัปเกรดให้ดุดันยิ่งขึ้น ด้านหน้ามีกระจังหน้าแบบปิดสนิทเพื่อลดแรงต้านอากาศ โดยมีโลโก้ BYD สีเงินส่องประกายอยู่ตรงกลางแถมด้วยไฟ แอล อี ดี Matrix แบบ Adaptive ที่ปรับแสงอัตโนมัติตามสภาพแวดล้อม สามารถฉายภาพโปรเจคเตอร์ลงพื้นเพื่อแสดงสัญญาณเตือนได้ด้วย กระโปรงหน้าโค้งมนแต่แข็งแกร่ง ด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ผสมอลูมิเนียมที่น้ำหนักเบาแต่ทนทานต่อการกระแทก ในไอเดียของผมกระจังหน้าทำจากวัสดุพิเศษที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามอุณหภูมิภายนอก เพื่อช่วยระบายความร้อนและมีเซ็นเซอร์ตรวจจับฝุ่นละอองเพื่อแจ้งเตือนผู้ขับขี่เมื่ออากาศไม่ดี ไฟหน้ามีโหมดต่างๆ มากมาย เช่นโหมด High Beam ที่ไม่แสบตารถคันหน้า โดยใช้เทคโนโลยี Pixel Light ที่ควบคุมแสงแต่ละจุดแยกกัน และยังมีโหมด Fog Light ที่ส่องทะลุหมอกได้ไกลถึง สองร้อย เมตร ทำให้ขับขี่ในสภาพอากาศเลวร้ายได้อย่างปลอดภัย เลื่อนมาด้านข้างจะเห็นจุดเด่นที่สุดของรถคันนี้ คือระบบขับเคลื่อน หก ล้อหรือ สามคูณสาม ที่มีล้อคู่หลังเพื่อเพิ่มความมั่นคงบนทางขรุขระ ยางขนาด สามสิบห้า นิ้วจากมิเชลิน All Terrain ถูกติดตั้งบนล้ออัลลอย ยี่สิบ นิ้วสีดำด้านที่ดูเท่มาก มีปีกกระหนกหรือ fender flare สีดำด้านล้อมรอบล้อเพื่อป้องกันโคลนและเศษหินกระเด็น หลังคามีรางสำหรับติดอุปกรณ์เสริม เช่นจักรยานหรือกระเป๋าเดินทาง และมีไฟเลดแถบยาวรอบคันที่เปลี่ยนสีได้ตามโหมดขับขี่ เช่นสีน้ำเงินสำหรับโหมด Eco สีแดงสำหรับโหมดสปอร์ต กระจกมองข้างเป็นแบบกล้องดิจิทัลที่แสดงภาพบนหน้าจอภายใน แทนกระจกจริงเพื่อลดจุดบอดและเพิ่มความปลอดภัย ระยะฐานล้อยาว สามจุดสอง เมตร ทำให้รถมีความยาวรวม ห้าจุดสี่ เมตร กว้าง สอง เมตร และสูง หนึ่งจุดเก้า เมตร ซึ่งพอดีสำหรับการขับในเมืองไทย โดยไม่รู้สึกอึดอัดในจินตนาการของผมล้อทั้ง หก ถูกออกแบบให้หมุนอิสระได้เพื่อโหมด Crab Walk ที่รถสามารถเคลื่อนที่ด้านข้างได้เหมือนปู ทำให้จอดรถในที่แคบง่ายขึ้น และ fender flare ยังมีระบบ self cleaning ที่ฉีดน้ำล้างโคลนอัตโนมัติเมื่อตรวจจับสิ่งสกปรก หลังคา panoramic glass ที่สามารถปรับความทึบแสงได้ด้วย electrochromic technology ทำให้ผู้โดยสารเพลิดเพลินกับวิวท้องฟ้าโดยไม่ร้อน และรางหลังคารองรับน้ำหนักได้ถึง สองร้อย กิโลกรัมสำหรับติด roof tent หรือโซลาร์พาเนลเพิ่มเติมเพื่อชาร์จแบตเตอรี่ขณะจอด ด้านท้ายนั้นน่าประทับใจไม่แพ้กัน มีปีกท้ายสปอยเลอร์แบบ Active Aero ที่ปรับมุมตามความเร็วเพื่อเพิ่ม downforce และประหยัดพลังงานไฟท้ายเลดแบบ full width ยาวทั้งฝั่งผสานกับแถบแสงสีแดงที่เชื่อมต่อกัน สวยงามและมองเห็นได้ไกลท่อไอเสียปลอมที่เป็นช่องระบายอากาศสำหรับระบบระบายความร้อนแบตเตอรี่ และมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแบบ Bird's Eye View สำหรับจอดรถในที่แคบพื้นที่กระบะท้ายกว้าง หนึ่งจุดแปด เมตร ยาว หนึ่งจุดห้า เมตร สามารถบรรทุกของหนักได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม มีฝาครอบกระบะแบบไฟฟ้าที่เปิดปิดอัตโนมัติด้วยปุ่มหรือแอปมือถือ และมีระบบล็อกอัจฉริยะที่ตรวจจับการบุกรุกด้วยเซ็นเซอร์อุลตราโซนิกด้านล่างมีกันชนหลังที่แข็งแกร่งพร้อมฮุกจูงลากที่รองรับน้ำหนักลากจูงได้ สามพันห้าร้อย กิโลกรัมทำให้เหมาะสำหรับลากพ่วงเรือหรือเทรลเลอร์สำหรับคาราวานภาพรวมภายนอกของ UZATA ยี่สิบห้า ทำให้มันดูเหมือนยานอวกาศที่ลงจอดบนโลก ผสมผสานความดิบเถื่อนของรถกระบะอเมริกันเข้ากับความล้ำของรถยุโรปได้อย่างลงตัว ในไอเดียสมมุติของผมไฟท้ายยังมีฟังก์ชัน projection ที่ฉายภาพโลโก้ BYD หรือข้อความเตือนลงพื้นเมื่อจอด และกันชนหลังมี Built-in Ramp ที่พับออกมาเพื่อโหลดของหนักง่ายขึ้น เช่นมอเตอร์ไซค์หรือ เอ ที วี และตัวถังทั้งคันเคลือบด้วย nano coating ที่ป้องกันรอยขีดข่วนและทำความสะอาดตัวเองได้เมื่อฝนตก ทำให้รถดูใหม่เสมอไม่ว่าจะลุยทางไหน ตอนนี้เรามาเจาะลึกภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ เปิดประตูเข้าไปคุณจะพบกับบรรยากาศที่หรูหราเกินคาดสำหรับรถกระบะ วัสดุตกแต่งเป็นหนังสังเคราะห์ vegan leather สีน้ำเงินเข้ากับตัวถังผสมกับอลูมิเนียมพีอัมมุกและคาร์บอนไฟเบอร์ที่สัมผัสได้นุ่มนวล เบาะนั่งหน้าเป็นแบบ bucket seat รองรับร่างกายดีเยี่ยมปรับไฟฟ้า สิบสอง ทิศทางมีระบบนวดหลังและทำความร้อนเย็นในตัว สำหรับผู้โดยสารด้านหลังมีที่นั่ง สาม ที่แบบแถวเดียวกว้างขวางสามารถพับเก็บได้เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุก เบาะหลังปรับเอนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเหมือนนอนในโรงแรม ห้า ดาวพื้นที่ศีรษะสูง หนึ่งจุดศูนย์ห้า เมตร และพื้นที่ขาสูง หนึ่ง เมตรทำให้แม้แต่คนตัวสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร ก็นั่งสบายในจินตนาการของผมเบาะนั่งมี Memory Function ที่จดจำตำแหน่งสำหรับผู้ขับ สาม คนและมีเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับน้ำหนักเพื่อปรับความแข็งอ่อนอัตโนมัติตามรูปร่างผู้โดยสาร หนัง vegan leather ยังมีคุณสมบัติต้านแบคทีเรียแอร์และกันน้ำทำให้เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีเด็กเล็กหรือสัตว์เลี้ยง จุดเด่นของห้องโดยสารคือหน้าจอสัมผัสขนาดยักษ์ สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วตรงกลางคอนโซลหลักระบบ Infotainment D-Link ห้าจุดศูนย์ ที่รองรับ Apple CarPlay Android Auto และ BYD App Ecosystem คุณสามารถควบคุมทุกอย่างตั้งแต่การนำทาง ไปจนถึงการปรับแอร์ด้วยเสียงพูดภาษาไทยได้ เช่น เปิดเพลงลูกทุ่งหน่อย แล้วมันจะเล่นให้ทันทีหน้าจอแสดงผลหลังพวงมาลัยเป็นแบบ digital cluster สิบสองจุดสาม นิ้วแสดงข้อมูลแบบ สาม ดี Holographic ที่หมุนได้ตามมุมมองมี HUD Head Up Display โปรเจกต์ข้อมูลลงกระจกบางลาย สิบจุดสองห้า นิ้วเช่นความเร็วระบบนำทางและการแจ้งเตือนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ D-Cut หุ้มหนัง และมี paddle shift สำหรับโหมด manual ระบบเสียง Dynaudio ขนาด สิบสอง ลำโพงกำลัง เก้าร้อยหกสิบ วัตต์ให้เสียงเบสหนักแน่นเหมาะสำหรับฟังคอนเสิร์ตขณะขับทางไกล ในไอเดียของผมหน้าจอ สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วมี split screen ที่แบ่งเป็นสี่ส่วนเช่นฝั่งผู้ขับดูแผนที่ฝั่งผู้โดยสารดูหนัง Netflix และยังมี Gesture Control ที่โบกมือเพื่อเปลี่ยนเพลงหรือรับสายโทรศัพท์ ระบบ D-Link ห้าจุดศูนย์ เชื่อมต่อกับคลาวด์เพื่ออัปเดตแผนที่เรียลไทม์และมี เอ ไอ Assistant ที่เรียนรู้พฤติกรรมผู้ใช้เช่นแนะนำเส้นทางหลีกเลี่ยงรถติดตามเวลาปกติที่คุณขับ และระบบเสียง Dynaudio มี Equalizer แบบ custom สำหรับเพลงแต่ละแนวเช่นร็อก classical หรือไทยป๊อปทำให้เสียงออกมาสมบูรณ์แบบ เทคโนโลยีภายในยังมีอีกเพียบเช่นช่องชาร์จไร้สาย ห้าสิบ ดับเบิลยู สอง จุด ยู เอส บี ซี เร็ว หนึ่งร้อย ดับเบิลยู สำหรับชาร์จแล็ปท็อปแอร์อัตโนมัติ สี่ โซนที่ปรับอุณหภูมิแยกตามผู้โดยสารแต่ละคน ด้วยเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิร่างกาย ระบบกรองอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย HEPA Filter ที่ดักจับไวรัสได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์และมีโหมด Purify สำหรับ One Smoke สูงกระจกหลังมองเห็นแบบดิจิตอลที่ซูมได้ ห้า เท่าและมี Night Vision สำหรับขับตอนกลางคืนพื้นที่เก็บของภายในกว้างขวางมี glove box ที่เย็นได้ช่องประตูขนาดใหญ่ และคอนโซลกลางที่เปิดได้เก็บของส่วนตัว ไฟ ambient แอล อี ดี รอบห้องโดยสารเปลี่ยนสีได้ หกสิบสี่ สีตามอารมณ์ของคุณเช่นสีฟ้าสำหรับผ่อนคลายสีแดงสำหรับตื่นเต้นภาพรวมแล้วห้องโดยสารของ UZATA ยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่ห้องขับแต่เป็นห้องนั่งเล่นเคลื่อนที่ที่ทำให้ทุกการเดินทางสนุกสนาน ในจินตนาการสมมุติของผม แอร์ สี่ โซนมี Aroma Diffuser ที่ปล่อยกลิ่นหอมตามชอบเช่นกลิ่นลาเวนเดอร์สำหรับผ่อนคลายหรือกลิ่นมิ้นท์สำหรับสดชื่น และ Glove Box มี Cooling Function ที่เก็บเครื่องดื่มเย็นได้ระบบ Night Vision ใช้ Infrared Camera ที่ตรวจจับสัตว์หรือคนเดินถนนในที่มืด และแจ้งเตือนด้วยเสียงและภาพ เอ อาร์ บน เอช ยู ดี ทำให้ขับกลางคืนปลอดภัยยิ่งขึ้น มาถึงหัวใจสำคัญของรถคันนี้กันบ้าง คือระบบขับเคลื่อนและสมรรถนะครับ BYD Ultra Uzat ยี่สิบห้า ใช้ระบบไฟฟ้าล้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า สาม ตัวตัวหน้ากำลัง สองร้อย แรงม้าตัวกลาง สามร้อย แรงม้า และตัวหลังคู่กำลังรวม สี่ร้อย แรงม้าทำให้กำลังรวมทั้งคันทะลุ เก้าร้อย แรงม้าแรงบิด หนึ่งพันสองร้อย นิวตันเมตร ส่งผลให้เร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ในเวลาแค่ สามจุดห้า วินาทีเร็วกว่ารถสปอร์ตหลายคัน ระบบขับเคลื่อน สี่ ดับเบิลยู ดี อัจฉริยะที่กระจายแรงบิดอัตโนมัติตามสภาพพื้นผิว เช่น หกสิบเปอร์เซ็นต์ไปล้อหลังสำหรับทางตรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไปล้อหน้าและกลางสำหรับทางโค้ง และโหมด Crab Walk ที่ทำให้รถเดินทางด้านข้างได้เหมือนปูสำหรับจอดในที่แคบแบตเตอรี่ Blade แบตเตอรี่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง ความหนาแน่นพลังงานสูงให้ระยะทางวิ่งไกลถึง แปดร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี และรองรับชาร์จเร็ว ดี ซี แปดร้อย วี ที่ชาร์จจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ใน ยี่สิบ นาทีเท่านั้นไม่ต้องรอชาร์จน่าเบื่ออีกต่อไป ระบบ Regenerative Braking ที่กักเก็บพลังงานจากการเบรกคืนพลังได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ของระยะทางนอกจากนี้ยังมีโหมดขับขี่หลากหลาย เช่น Eco สำหรับประหยัดพลังสปอร์ตสำหรับความเร็วสูงออฟโรดสำหรับทางครุขระ Snow สำหรับหิมะและ Tow สำหรับลากจูงระบบช่วงลง Air Suspension ที่ปรับความสูงอัตโนมัติได้ สิบ เซนติเมตร เช่นยกสูงขึ้นสำหรับทางลุยหรือต่ำลงสำหรับทางเรียบเพื่อลดแรงต้าน ล้อ หก ล้อช่วยกระจายน้ำหนักทำให้รถไม่ลื่นไถลบนทางชัน และมีระบบ Torque Vectoring ที่ควบคุมการหมุนของแต่ละล้อแยกกัน ในไอเดียของผมมอเตอร์แต่ละตัวมี Cooling System แยกเพื่อป้องกัน Overheat เมื่อขับออฟโรดนานๆ และแบตเตอรี่ Blade มีโมดูลที่ถอดเปลี่ยนได้ง่ายทำให้ซ่อมบำรุงถูกและ Regenerative Braking มีเลเวลปรับได้ ห้า ระดับจากเบาไปแรงเพื่อให้เหมาะกับสไตล์ขับของแต่ละคน โหมด Crab Walk ใช้ เอ ไอ ในการคำนวณมุมหมุนล้อเพื่อหลีกเลี่ยงอุปสรรค และ Air Suspension เชื่อมต่อกับ จี พี เอส เพื่อปรับสูงต่ำตามเส้นทางที่กำลังจะมาถึง เช่นยกสูงก่อนเข้าทางลุย มาพูดถึงความสามารถออฟโรดกันครับ เพราะ UZATA ยี่สิบห้า เกิดมาเพื่อการผจญภัยมุมเข้า สามสิบห้า องศา มุมออก สามสิบ องศา และมุมก้ม ยี่สิบห้า องศาทำให้ปีนเนินได้สบายระยะต่ำจากพื้น ยี่สิบแปด เซนติเมตร ปรับได้สูงสุด สามสิบ เซนติเมตร มีระบบ Terrain Response ที่สแกนพื้นผิวด้วย LiDAR และกล้อง สิบสอง ตัวแล้วปรับการขับอัตโนมัติเช่นเพิ่มแรงบิดล้อหลังสำหรับโคลนหรือล็อกเฟืองท้ายสำหรับหินกรวด กระบะท้ายมีระบบ Power Outlet สองร้อยยี่สิบ วี สามพันห้าร้อย วัตต์สำหรับเสียบเครื่องมือก่อสร้างหรือเตาปิ้งบาร์บีคิวได้ และมีวินช์ไฟฟ้ากำลัง หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์สำหรับดึงตัวเองออกจากหลุมโคลน ผมเคยลองขับรถออฟโรดธรรมดาแล้วติดหลุมบ่อยแต่กับคันนี้มันเหมือนมี จี พี เอส นำทางแบบเรียลไทม์ที่บอกเส้นทางที่ดีที่สุด และมีโดรน dock บนหลังคาที่ปล่อยโดรนสำรวจเส้นทางข้างหน้าได้ ระยะ ห้า กิโลเมตร ส่งภาพสดๆ ลงหน้าจอเรียกได้ว่าออฟโรดแบบไม่ต้องกลัวหลงทางอีกต่อไปในจินตนาการสมมุติของผม Terrain Response มีโหมดพิเศษ เช่น Rock Crawl ที่ปรับ torque ต่ำแต่ต่อเนื่องสำหรับปีนหินและ Mud Rut ที่หมุนล้อสลับกันเพื่อขุดโคลนออก และโดรนมีคาเมรา สี่ เค ที่บันทึกวิดีโอการผจญภัยได้และแชร์ไปยังโซเชียลมีเดียโดยตรง winch มีรีโมทคอนโทรลผ่านแอปมือถือทำให้ควบคุมจากระยะไกลได้ และ Power Outlet มีอินเวอร์เตอร์ที่แปลงไฟจากแบตเตอรี่ให้ stable สำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ กูสทีวิเทลไนเช่นแล็ปท็อปหรือกล้อง ด้านความปลอดภัย BYD Ultra Uzat ยี่สิบห้า ได้รับการติดตั้งเทคโนโลยีระดับ ห้า ดาวจาก Euro NCAP คาดการไว้ครับ โครงสร้างตัวถังใช้ Ultra High Strength Steel ผสมคาร์บอนไฟเบอร์ทดสอบกระแทกได้ ห้า ดาวเต็มระบบ ADAS สองจุดศูนย์ รวม ยี่สิบแปด ฟีเจอร์เช่น Adaptive Cruise Control ที่ปรับความเร็วตามรถข้างหน้า Lane Keep Assist ที่ช่วยพวงมาลัยไม่ให้ออกนอกเลน Automatic Emergency Braking ที่เบรกอัตโนมัติเมื่อตรวจจับคนเดินถนนหรือสัตว์ป่า และ Blind Spot Monitoring ที่แสดงภาพด้านข้างบนหน้าจอมี สามร้อยหกสิบ องศาคาเมรากับ Ultrasonic Sensor ยี่สิบสี่ จุดสำหรับจอดรถและถอยหลัง และระบบ e-call ที่โทรแจ้งตำรวจอัตโนมัติเมื่อเกิดอุบัติเหตุ พร้อมส่งตำแหน่ง จี พี เอส ไปยังครอบครัวสำหรับเด็กและผู้สูงอายุมี ISOFIX และ Child Presence Detection ที่เตือนหากลืมเด็กในรถนอกจากนี้แบตเตอรี่มีระบบป้องกันไฟไหม้ด้วย ceramic coating ที่ทนความร้อนได้ พันห้าร้อย องศาเซลเซียสทำให้ปลอดภัยยิ่งกว่ารถน้ำมันทั่วไป ในไอเดียของผม ADAS มี เอ ไอ Learning ที่ปรับตามพฤติกรรมขับของผู้ใช้ เช่นถ้าคุณชอบขับเร็วมันจะเตือนล่วงหน้ามากขึ้นและ Automatic Emergency Braking รองรับ Detection สำหรับจักรยานและสกูตเตอร์ในเมือง eCall เชื่อมต่อกับ Hospital เพื่อส่งข้อมูลสุขภาพผู้ขับถ้าตรวจจับ Heart Rate ผิดปกติผ่านเซ็นเซอร์บนพวงมาลัยและ Child Presence มีคาเมราที่สแกนภายในรถทุกครั้งที่ดับเครื่อง ตอนนี้เรามาพูดถึงการใช้งานในชีวิตประจำวันกันบ้างครับ สำหรับคนเมืองอย่างเราๆในกรุงเทพมหานคร Uzat ยี่สิบห้า ขับนุ่มนวลมากด้วยระบบ Silent Cabin ที่ลดเสียงรบกวนจากภายนอกได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทำให้ขับในรถติดไม่เครียดประหยัดพลังงานด้วยโหมด Eco ที่กินไฟแค่ สิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง หนึ่งร้อย กิโลเมตร เทียบเท่าน้ำมัน หนึ่ง ลิตร สิบ กิโลเมตร และมี วี สอง แอล Vehicle to Load ที่ใช้แบตเตอรี่รถจ่ายไฟให้บ้านหรือค่ายกล้าได้ สิบ กิโลวัตต์สำหรับวันไฟดับในการใช้งานจริงผมจินตนาการว่าคุณขับไปส่งลูกที่โรงเรียนตอนเช้า แล้วบ่ายออกทริปแคมปิ้งที่เขาใหญ่ โดยไม่ต้องเติมน้ำมันเลยตลอดสัปดาห์ ระบบอัปเดต โอ ที เอ Over the Air ที่อัปเกรดซอฟต์แวร์ผ่านอินเทอร์เน็ตทุกเดือน ทำให้รถของคุณสดใหม่เสมอไม่เหมือนรถเก่าที่ล้าสมัยในจินตนาการของผม Silent Cabin ใช้ Active Noise Cancellation เหมือนหูฟัง Bose เพื่อยกเลิกเสียงรถบรรทุกหรือแตร และ วี สอง ยังมีแอปที่ตรวจสอบพลังงานเหลือและกำหนดลิมิตเพื่อไม่ให้แบตหมด โอ ที เอ ยังอัปเดตฟีเจอร์ใหม่เช่นเพิ่มเกมบนหน้าจอสำหรับผู้โดยสาร หรือปรับปรุง เอ ไอ Navigation ให้ฉลาดขึ้น และมี Park Assist ที่จอดรถอัตโนมัติในห้างสรรพสินค้าแคบๆ โดยใช้ LiDAR สแกนพื้นที่ เมื่อเทียบกับคู่แข่ง UZAT ยี่สิบห้า ชนะขาดหลายด้าน Tesla Cybertruck มีดีไซน์เหล็กกรอแต่ราคาแพง สองจุดห้า ล้านบาท และระยะทางแค่ ห้าร้อย กิโลเมตร ในขณะที่ UZAT มี แปดร้อย กิโลเมตร และ หก ล้อที่เสถียรกว่า Ford เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Lightning แรงดีแต่หนักและกินไฟมาก ห้าร้อยแปดสิบ แรงม้าเทียบกับ เก้าร้อย ของ UZAT และ torque หนึ่งพันห้าสิบ นิวตันเมตรน้อยกว่า หนึ่งพันสองร้อย นิวตันเมตร Rivian อาร์ หนึ่ง ที ล้ำแต่ผลิตน้อยและราคาสูงเริ่ม สาม ล้านในขณะที่ UZAT หนึ่งจุดห้า ล้านเท่านั้น Toyota Hilux Hybrid ราคาถูกแต่เทคโนโลยีด้อยกว่าเป็นไฮบริดไม่ใช่ อี วี ล้วนและออฟโรดธรรมดาไม่เท่า หก ล้อส่วน Hummer อี วี แรงแต่ใหญ่เกินไปสำหรับเมืองไทย และกินไฟมากกว่า UZAT ชนะในเรื่อง range แปดร้อย กิโลเมตร versus ห้าร้อย กิโลเมตร และ price ต่ำกว่าดีไซน์ UZAT ล้ำกว่า Cybertruck ที่ดูเหลี่ยมๆและ interior หรูกว่า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่ยัง Traditional ระบบ safety ของ UZAT มี ยี่สิบแปด ฟีเจอร์เทียบกับ Rivian ที่ ยี่สิบ กว่าและ Drone Dock เป็น unique feature ที่ไม่มีใครมีสำหรับตลาดไทย UZAT เหมาะเพราะขนาดพอดีไม่ใหญ่เกิน และประหยัดสำหรับคนเมืองที่น้ำมันแพง สรุปแล้วครับ สองพันยี่สิบหก BYD Ultra Uzat ยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถกระบะแต่เป็นคู่หูแห่งอนาคตที่ผสมผสานทุกอย่างเข้าด้วยกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจที่ต้องการรถหรู หรือนักผจญภัยที่รักธรรมชาติ คันนี้ตอบโจทย์หมดแต่จำไว้นะครับ นี่เป็นเนื้อหาสมมุติล้วนๆ ไม่ใช่ของจริงจาก BYD เป็นแค่ไอเดียสนุกๆ ของผม ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ช่อง AutoBang Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆนะครับ คอมเมนต์บอกหน่อยว่าคุณอยากเห็นรีวิวรถรุ่นไหนต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ